เดี๋ยวพาชมรังผึ้งเนี่ยได้ผักเยอะเลย <laughs> ดอกกำลังออก สวยเลย ได้สามดอก นี่ ออกแล้ว ว้าย หัวขึ้นด้วย เอาไหมเนี่ย ยังอ่อนอยู่ <laughs> ไปทำกับข้าว เนี่ย ดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียวนะคะ ได้สามดอกกอเดียว อืม ดอกนี้บานเต็มที่แล้ว ดึงเอาเลย กินได้ ยังไม่โต ไว้ให้ออกก่อนละ นี่ดอกหนึ่ง กำลังออก ดึงเอาเลย อ่อนๆ กำลังเป็นตะกิน กำลังออกดอก ปลาหางนกยูงยามเช้าเนี่ย เต็มหมดเลย น้ำยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ ยอดฟักทองกำลังจะออกงาม ถั่วขึ้นค้างแล้วนะคะ ชุดเนี้ย ถั่วพูใหญ่ก็มี อีกสักหน่อยได้เก็บกินแล้ว ยามเช้า ชมสวน ยอดฟักทอง ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ กำลังออกสวยงาม อืม ถั่วโตแล้ว เดี๋ยวเก็บเอาถั่ว บิดเอาเลย จะกินสักเท่าไหร่ถั่วเนี่ย น่ากินนะ ดอกกล้วยไม้พวงกุหลาบ กำลังเป็นดอกตูม ถั่วแม่ใหญ่แอ๊กกำลังจะ ออกฝักนะเนี่ย กำลังเป็นผลเป็นดอก เป็นหมากแล้ว เก็บเอาไว้ทำกับข้าวเลยแบบนี้ไม่ต้องเอาไว้ มัน โตแล้ว ไม่กินก็เอาไปใส่ตู้เย็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยอ๋อนี่อีก นี่ก็เอา เวลาเอาบิดเอาไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็เกิดอีกข้างๆอ่ะ ต้นพริกกำลังเป็นหมาก พาชมพริกด้วยเด้ ต้นนี้ยังไม่ ติดดอกเลย รอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะออกดอกแล้ว น่ะ เป็นหมากแล้วต้นนี้ โซนนี้ไม่ค่อยได้เข้ามานะ ดู พริกทั้งนั้นเลย จนกิ่งโก่ง โค้งลงละ เดี๋ยวจะได้แวะมาเก็บอยู่ เดี๋ยวพาชม รังผึ้ง มีรังผึ้งด้วยนะคะ แม่ใหญ่แอ๊ก เลี้ยงรังผึ้งอ่ะ เห็นไหมคะ น่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เข้ามาสวนตอนเช้าก็ได้ชมอะไรหลายอย่างนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ผึ้งเต็มรังเลย บินเข้าบินออกเป็นประจำนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่ทำร้ายเรานะ ถ้าเราไม่ทำให้เขาตกใจ อ่ะ ให้ชมแค่นี้ <laughs> มีหลายรังอยู่ มองผ่านไปโน่นโน่นก็จะมี กระต่ายเช่นเคย กินผักอยู่ อ่า นี่แหละความสุขเวลาช่วงอยู่ในสวนนะคะ เนี่ยอีกตัวกำลังจะวิ่งออกไปหากัน เออ วิ่งไปแล้ว เดี๋ยวเก็บขาด้วยนะ ชึบ เนี่ย ถอนเอาเลย ชึบ ดึงง่ายๆนะคะ นะ อันอ่อนๆนี่เอาให้หมด เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เต็มสวน เป็นไง ชอบไหมกับการถอนขา มาทำไม หืม ตามมาเก็บผักเหรอ อืม ไปแล้ว ได้หลายอย่างไปทำกับข้าว ดึงเอาเลย เก็บง่ายค่ะ ปลูกกินเอง ไม่ยุ่งยาก ตื่นเช้าก็แวบเข้ามาเก็บก่อนจ้ะ ไปทำอย่างอื่น ได้ชมสวนด้วย เนี่ย งามมะ ยอดแดงๆ นี่ด้วย อืม เนี่ยขาอ่อน ออกเร็ว เก็บทุกวันเลยนะขาเนี่ย ไม่เก็บก็จะแก่ ต้องเก็บกินช่วงนี้ เป็นช่วงที่ขาออก เอึบ ผักแพวนะคะ ปลูกลอยแพในน้ำเนี่ย ในอ่าง สวยไหม สวยไหมคะ ไม่ต้องปลูกยากเลย ไม่ต้องรดน้ำ อืม ตะไคร้ก็เยอะ ไม่ต้องเก็บวันนี้วันก่อน เก็บไปเยอะแล้วนะคะ โอ้ว้าว มาดูพริกต้นนี้ อืม กำลังออกเพียบเลย ได้เอาเสา เนี่ย ต้องเอาเสาค้ำไว้ไม่งั้นหักนะ นี่สูงสองเมตรแล้วนะคะ ต้นนี้ท่วมหัวแม่แยกแล้ว ปลูกผักวิทอ่า ปลูก ผักหวานป่า ปลูกผักหวานป่าแซม ไว้ในสวน เนี่ย เนี่ย ต้นผักหวานป่าอยู่ข้างล่าง ต้นพริกก็ปลูกแซมเป็นพี่เลี้ยง ให้เด็ดยอดออกแล้ว ให้แตกยอดกำลังจะแตกยอดเลยนะเนี่ย เข้าสวนเก็บผักไปด้วยก็เดินชมนี่ต้นผักหวานป่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย กำลังงามเลยนะคะ อ่ะ ก็เชิญชวนพวกเราว่างๆก็ปลูกผักนะคะ แม่ใหญ่ก็ปลูกเวลาว่างๆเนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นไม้ประดับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนนะ ปลูกสารพัดเท่าที่จะ ปลูกได้ ปลูกให้มีกิน นะ ผักไม่ค่อยได้ซื้อ ส่วนมากจะเก็บเอาในสวน เอาผักติ้วมา ผักติ้วก็มีนะเนี่ย เดี๋ยวเด็ดเอาผักติ้วไปใส่ พาข้าวจานอาหารจักหน่อย ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ ปลูกไว้ละ วันละนิดละหน่อย เก็บเอาอย่างละนิดละหน่อย เนี่ย มีกินตลอด ไม่ต้องออกตลาดเลย เปิดตู้เย็นมา <laughs> มีแต่ ผักเลยพวกนี้นะคะ เต็มตู้เย็น บางอย่างก็เหลือกินก็แจกพี่น้องชาวบ้าน ข่าเนี่ยปลูกไว้เป็นกระถางกระถาง ช่วงนี้สนุกเก็บเก็บอย่างเพลิดเพลินเลย อ๋อ เนี่ย พาดู หน่อกระเจียว เอ๊ะกระเจียวกำลังจะออกดอกนะเนี่ย ดอกแรกๆของกอกำลังจะโผล่ขึ้นมา เนี่ย แถวนี้มีแต่กระเจียวเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็หน่อกระเจียวยอด เนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ย ต้นกระเจียวนะ อันนี้ไม่ออกดอก อันนี้เป็นลำต้นกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากดิน ว้าว ออกมาข้าง กระถางเลยเนี่ย ดันออกมาข้างล่างพื้นกระถางเลยเนี่ยข่าเนี่ย สวยนะ อันนี้ยังไม่เก็บเอาไว้โตกว่านี้ก่อน มีสอง เนี่ย เช้านี้ทั้งเก็บทั้งชมเลยนะท่านผู้ชมคะ กระเจียวกำลังออก เจียวเนี่ย กำลังออกนะเนี่ย ยอดผักติ้ว เก็บเอาเลยค่ะ ชอบ ตอนเช้าๆก็มาเดินเก็บผักอย่างนี้ล่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งออกยอด วันนี้เก็บเอาผักติ้ว วันก่อนๆก็เก็บเอาผักหวาน วันนี้ผักหวานก็จะเก็บตอนเย็นโน่นแหละ เช้านี้ก็เก็บผักติ้วไปก่อน ได้หลายอย่างนะคะ วันนี้พอละ เนี่ยได้ผักเยอะเลย <laughs> อืม เป็นไงคะท่านผู้ชม แม่ใหญ่พาชมสวน เก็บผักยามเช้านะคะ มีความสุขนะคะ <laughs> เดินเลาะไปเรื่อยๆ เนี่ย ลิ้นจี่กำลังจะออกมา ลำไย ผ่านมา ต้นไม้ยางแม่ใหญ่ก็มีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูต้นไม้ยางนาเนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ยอันนี้นี่คือใบยางนานะคะ ปลูกไว้ เดี๋ยวเห็ดก็ออกค่ะ <laughs> เออเป็นไงคะ ชื่นชอบ มีความสุขดีค่ะ <laughs> อืม อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครรักใครชอบก็ฝากกด ไลค์กดติดตามแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ ฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินต่อกลับบ้านค่ะ เจอกันใหม่